vorda skincare นะครับเราเริ่มต้นเนี่ยจากคนแค่สองคน คนหนึ่งทำงานในส่วนของหน้าบ้านนะครับอีกส่วนหนึ่งทำงานในส่วนของหลังบ้านน้องยิ้มในดูในส่วนของสินค้านะครับดูในส่วนของการตลาดในส่วนของการขาย น้องยิ้มเนี่ยต้องเห็นเป็นคนแบบนี้นะฮะเขาเป็นคนทำงานจริงจังมากคุมงานทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นการวางแผนไม่ว่าจะเป็นรูปภาพไม่ว่าจะเป็นวิดีโอทุกอันน้องยิ้มจะต้องเป็นคนสแกนหมดทุกอย่างเดินตามน้องยิ้มไว้เนี่ยก็ถือว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ยิ้มลิลลิตาสุนทรศิลาวัฒน์ค่ะ ซี อี โอ วอร์ด้า นะคะ วันนี้ยิ้มก็จะมาพูดถึงความประทับใจค่ะ ที่ยิ้มนะคะได้เลือกพรีเซนเตอร์นะคะของ Vorda Melacera ค่ะ นั่นก็คือคุณพลอย ชิดจันทร์นะคะ เหตุผลที่เราเลือกคุณพลอย ชิดจันทร์นะคะ เพราะว่าผิวของคุณพลอย ชิดจันทร์เนี่ยสวยมาก ขาวเปล่งปลั่งมากๆ ตรงกับคอนเซปต์ของตัวผลิตภัณฑ์มากๆเลยค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวหน้า แล้วก็บำรุงผิวกายไปด้วยนะคะ ด้วยตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมนะคะ บวกกับตัวพรีเซนเตอร์ ซึ่งทำให้เราเนี่ยเห็นเลยว่าโหโห ต้องปังมากแน่ๆนะคะ
สนุกมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Vorda Melacera นะคะ คือความไฟแรงของคุณยิ้มนะคะ บวกกับผิวที่ออร่ามาก ๆ เราก็ค่อนข้างมั่นใจในผลิตภัณฑ์นะคะ วันนี้ดีใจที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ และก็เป็นส่วนหนึ่งของ Vorda Melacera ค่ะ